ครับ
กับเรื่องจองบัตร ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ล่าสุด
มันเคลียร์แล้วเรียบร้อยหรือยังลูกกับแฟนๆพวกเราอะ
ตอนนี้ก็ในส่วนของเรื่องของที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ให้ทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วก็
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินงานเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องมันแรงมากตกใจไหม
ค่อนข้างตกใจเพราะว่าหนึ่งเลยคือ นอกจากที่ข่มขู่แล้วอ่ะเราเห็นเลยว่ามีการทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินไปนิดนึงคือเอาเปรียบแล้วใช่ไหมครับในการแบบว่าไปกดบัตรมาขายอัพราคาต่ออย่างเงี้ย แล้วยังมีการมาทำร้ายร่างกายผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเกินความเกินไปมากๆแล้วเงี้ยครับ
ใช่ครับ
มันเยอะแค่ไหนลูกกับ การที่มันเขาดีดไปขนาดราคา
อุ้ยแพงผมเคยเห็นแบบ30,000ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้จาก
7,000ครับ
7,000นี่คือสุดๆแล้วครับแพงสุด
ใช่แพงสุด
คือเอาจริงๆอะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ผมว่าเรื่องของความแบบการทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า มันเป็นเรื่องอย่างที่พี่อู๋บอกมันก็ผ่านกระบวนการที่แบบว่าผู้เกี่ยวข้องจัดการไปแล้วเรียบร้อยซึ่งตรงนั้นคือถ้าแฟนคลับผมไม่ได้เป็นอะไรมากผมรู้สึกดีใจแล้วครับแล้วก็โล่งใจส่วนที่เหลือนี่คือ เดี๋ยวให้ตรงอื่นจัดการเลยฮะ ครับ
แล้วตอนนี้เราได้ยังคุยกับน้องอยู่ไหมครับน้องที่โดนทำร้าย
ที่โดนทำร้าย
ก็เป็นห่วงจริงๆอ่ะผมให้ทนายของผมเองอะครับ เป็นทนายให้เขาเลยเพราะว่าในส่วนของตำรวจ ก็มีจัด มีค่ายไปดำเนินการเรื่องของตำรวจแล้วแล้วก็ทางห้างเองก็ดำเนินการแล้ว แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าในส่วนของตัวคนที่โดนทำร้ายร่างกายเองอ่ะผมรู้สึกว่า มันควรจะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่า มัน อยู่ดีๆเราถูกพ่อแม่เลี้ยงดูมาอย่างดีอ่ะเราอยู่ในมีความสุขกับศิลปินที่เรารักอ่ะคุณเป็นใครก็ไม่รู้อ่ะคือนอกจากมาเอาเปรียบแล้วอ่ะยังมาทำร้ายร่างกายอีก ผมเองอ่ะผมเลยรู้สึกว่าผมอยู่กับแฟนคลับมานานมากแล้วเรายิ่งเป็นแฟนคลับที่แบบเราเห็นเราเห็นมาตั้งนานแต่จริงๆไม่ว่าใครก็ตามแหละผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยแบบให้ทนายจัดการให้เรียบร้อยเลยให้ไปช่วยเขาอะไร
อย่างในส่วน
เต็มที่เลยครับ
ของค่ายเรามีมาตรการยังไงบ้างกับการจองบัตรในครั้งต่อไปหรือว่าจะต้องเพิ่ม คนตรงไหนมั่ง
อันนี้ก็จริงๆในส่วนมาตรการต่อไปยังไงก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของบริษัทอะไรเงี้ยว่าช่องทางการจัดจำหน่ายต่อไปในอนาคตมันจะเป็นยังไงแล้วก็สามารถร่วมมืออะไรต่อไปได้บ้างก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ทำให้พวกเราทั้งสองคนนะครับได้เจอกับแฟนคลับในราคาที่มันโอเคมากที่สุดแล้วก็ในที่ที่มันไม่มีใครเอาเปรียบกันนะครับ
จริงๆเราตกใจไหมแค่จองบัตรยากแล้ว
ใช่ครับ
มันยังเกิดขนาดนี้
แค่ แต่นี่มีการทำร้ายร่างกายถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล
โอ้โหจริงๆสิ่งมันต้องพูดง่ายๆครับมันเป็นสิ่งที่มันไม่คาดคิดละกันนะฮะก็การดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดบางทีเราไม่อยากให้สิ่งที่มันไม่เกิดไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปกดบัตรถ้าสมมติเราเห็นตัวอย่าง ครั้งต่อไปเราเดี๋ยวเอาบริการไปเหมือนที่ผมเนี่ยทีมเดี๋ยวผมจะให้บริการพาไปดูแล ตลอดนะฮะพาใครก็ได้นะครับไปดูแลอะไรอย่างนี้จะได้แบบว่าไม่เกิดแบบอันตรายเกิดขึ้น
แต่ว่าผมก็เชื่อว่าตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในอนาคตผมเชื่อว่าทางห้างเองหรือว่าทางสถานที่เองอ่ะเขาก็มีมาตรการที่ดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับคือจริง ๆแล้ว ทางห้างก็ออกมารับผิดชอบด้วยอย่างดีอะไรเงี้ยผมก็หวังว่าในอนาคตไม่ว่าจะร่วมงานกับใครทาง Open Label เองทางห้างเองทางที่จัดจำหน่ายเองก็หวังว่าในอนาคตจะดูแลในส่วนของตรงนี้เพราะว่าทุกคนถือเป็นลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินเองทางผู้จัดหรือว่าทางแฟนคลับของผมที่มาซื้อบัตรอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าให้ทุกส่วนได้มีส่วนในการช่วยกันแล้วกัน เพราะว่าจะได้ไม่เกิดการเอาเปรียบแบบนี้ขึ้นเลย ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง merchandise เพลงของ
ครับ
ออฟโรด
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ผมประกาศใน X ไปอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเจตนาของผมคืออย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องการจะลอกเลียนแบบใครแต่ทุกปัญหามันมีทางออกครับซึ่งผมก็แค่เปลี่ยนแบบแค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ดำเนินการแบบเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วมันเสียหายไหมตอนจากที่เดิมที่เราผลิตออกมา
เออเขาเริ่มผลิตยังหรือว่า
จริงๆมันมีเริ่มดำเนินการไปบางส่วนแล้วครับแต่จริงๆมันเรื่องตรงนี้เป็นส่วนเล็กน้อยครับแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญกว่าครับผมก็มันผ่านไปแล้วไม่มีอะไรครับ
จริงๆมันจะทันคอนเสิร์ตไหม
อะไรนะครับ
มันจะทันคอนเสิร์ตเราไหม
ก็คงคิดว่าจะเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ครับถ้าทันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากแต่ถ้าไม่ทันก็จะมีแท่งไฟสำรองให้อย่างที่ประกาศไปแล้ว
เออ อ๋อ
แสดงว่าแฟนคลับสบายใจได้ว่ามีชูกันพร้อมหน้านะคะ
ครับใช่ ใช่ครับผมสำหรับใครที่แบบว่าได้แบบว่า pre-order ของผมไปก็จะได้แบบมีแท่งไฟสำรองไปให้ใช้แน่นอน
สบายใจได้
สบายใจได้ครับ
เอออ่ะแล้วเรื่องเมื่อวานล่ะลูก
ครับยังไงครับ
เคลียร์กันหรือยัง
ครับ
มันมีการแบบว่าตุ๊บตับกันหลายทีอยู่นะ
มันเป็นการพลาดของนักกีฬาหรือว่ามันตั้งใจ
ผมมาอยากให้ดู
เออ
replay มาก
เออ
พอเขารู้ว่าเขาได้ลูกโทษ แล้วผมมาเดินมาเป็นด่านใช่ไหมฮะเขาเตรียมซัดเต็มคอเขาเม้มปากอ่ะ
กัดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าผมมาเมื่อเช้าเลือกรูปลงใช่ไหมฮะแล้วก็เจอเขาหลายรูปมาก แล้วบอกออฟโรดดูรูปนี้ดิแล้วเขาถูกใจด้วยนะ ผมลงไปแล้วเขาลงซ้ำอีกอ่ะ
เออ
แสดงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เล็งประตูด้วยซ้
เขาเล็งใคร
โอ้โห
ำเขาเล็งก้นผม
ทำไมมันเหมือนลูกบอลเหรอหรือว่าไง
อ้าวคุณพูดอย่างนี้นี่คุณกล่าวหาผมนะครับเดี๋ยวผมฟ้องเลย
เออ
แก้ต่างกลับไป
คุณรู้ได้คุณไปอยู่ขวางประตูผมเตะไปตรงนั้นมันก็ต้องประตูผมไม่ได้ผมต้องเล่นประตูอยู่แล้ว
เออ
คุณโทษนะ ประตูมันกว้างขนาดนี้
เอาแต่คุณ
สองคนกันอยู่แค่นี้เอง
เอาแต่ประตูแต่อยู่ใกล้ๆลูกบอลไง
นี่คุณจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเล็งประตูแต่คุณพลาดมาโดนผมเหรอฮะ
มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้
เออ
เตะเสร็จทำไมยิ้ม
โอ้โห
มีความสุข
ไม่เคยยิ้มแต่ว่าแต่พลาดนะ
เออ
ไทแทงก็เหมือนแบบพี่แบบเฮ้ยดูภาพบรรยากาศ
เออ
ส่วนจินวุกก็อยู่เป็นเพื่อน
เออ
ส่วนพี่อุ๋มเหมือนโดนรับความผิดอยู่เหมือนโดนทำโทษอะไร
เออ
แล้วมันเร็วมากนะวินาทีที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยืนเตรียมใจเลยนะคือเราหันหลังปุ๊บ
เงี้ย
ฮวบเลยเหรอ
เอารถซัดเลยอ่ะคือไม่ได้แบบเอารถแบบนี้นะพอเราเข้าที่ปุ๊บไม่ปุ้งมาเลยอย่างเงี้ย
เออนั่นคือจุดเริ่มต้นหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
เออ
มันเป็นในเกมเป็นกีฬาครับ
ใช่ที่ผม
ระหว่างตูดพี่ต้าห์อู๋กับการ์ตูนไหนมันกินง่ายกว่ากันอันนี้พี่ถามตรงเลยพี่อยากรู้
เออ
ผมว่าประตูก็ยิงยากนะเมื่อวานพี่เจลคือเหนียวมาก
เออ เออ
คือโอ้โหนึกว่าแบบตุ๊กแก
เออ
คือแบบปัดออกหมดอะไรเงี้ยไทยยิงแค่ไหนผมไปยิงก็โห
เออ ประตูต้าอุ่นไม่โดนไง
อันนี้
ก็เลยยิงแก้เคสเลย
ก็ไม่เป็นไรเป็นสีสันในเกม
อ๋อ
แค่นี้คือจิ๊บจิ๊บอยู่แล้วไม่ test ระบบนะฮะเพราะเดี๋ยวต่อไปเขาจะต้องเล่นเป็นบริการผม
อ๋อ
เช็คความแข็งแรงซะหน่อย
ทำได้ไหม
รับมือ รับเท้าได้ครับ
ทำได้ไหม
ทำได้
จริงๆจริงๆวันนี้ก็เป็นหนึ่งในการมาฝึกงานนะฮะก็พาบริการของผมมาออกงานนิดนึงใช่ทดลอง
เหรอ
ก็นิดนึงฮะก็บริการของผมก็ต้องแบบว่าใส่แบบนิดนึงนะเดี๋ยว
เออ
น้อยหน้าคนอื่นไม่ได้
เวอร์ซาเช่
ใช่ เขาเป็นบริการของผมก็ต้องดูแลอย่างดีนิดนึง
จริงๆเจ้าอู๋มีเอาคืนไหมใช่ไหมว่ามันต้องมี
ไม่เอาคืนอะไรเลยครับผมยินดียอมให้เขาทุกอย่าง
มีช็อตเตะตัดขากันด้วยนะพี่เห็น
อันนั้นนะผมจริงๆมันล้มแรงกว่านั้นอีกนะครับ
เหรอ
ผมจะเอาขาออกแล้ว
เออ
มันไม่ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันโอ้ยเสียดาย
จริงๆ
ไม่มันคือเหมือนมันโฟกัสในเกมมันโฟกัสที่ฟุตบอลอยู่
ใช่แล้วน้องเขาวิ่งเร็วมาก
แล้วเราวิ่งไปวิ่งมาเราก็ไม่เห็นแยกขาจังหวะมันก็
เออ ไม่อยากรู้จังหวะที่เตะปุ๊บรู้ไหมว่าใครลง
รู้ครับ
เอาเหรอ
แต่ว่าตั้งใจ
เห็นกับตาเลยครับ ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจ
แล้วใจมันวูบไหม
อะไรฮะ
ใจมันวูบไหมเอ้าลุกน้องเรา
ใจหายไปถึงแกนโลกเลยเมื่อกี้ใช่
พุ่งเลยเหรอ
ใช่ครับกลัวน้องเป็นอะไร
โอ้
โอ้ย
ย
แต่ล้มลงไปนะแม่กล้ามเนื้อทั้งนั้น
ใครเจ็บสรุปผมเอ้า
เมื่อวานเล่นไปเล่นมาตรงนี้ม่วงเลย
โอ้โห
ไม่รู้ไปโดนอะไรมา
ก็เต็มที่มากเลยนะกับศึกเนี้ยเนี่ย
ศึกนี้เต็มที่มากก็เป็นรับบท MVP ไม่ได้ยิงประตูนะล้มเยอะสุด ในทั้งหมดเลยในเกม
จริงๆโอ้อะฝาก
ครับ
วันไหนที่เราจะไปเจอกันนะ คอนเสิร์ต
อ๋อ 19กรกฎาคมครับ
19 กรกฎาคมครับ
เอาบอกแฟนหน่อย
ครับผม
ก็วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับผมอู่โรด Love at First Flight นะครับผมก็จะจัดขึ้นนะครับผมที่ Thunder Dome นะครับก็ใครที่ได้บัตรแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มาเจอกันส่วนใครที่ยังไม่ได้บัตร่ก็กำลังหาบัตรอยู่ระวังด้วยเพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากจริงๆนะครับก็ในอนาคตพวกเราก็ในเรื่องนี้ผมก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจแหละมันจะต้องมีสักระบบหนึ่งที่จัดการกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพัฒนาไปดีที่สุดก็ขอบคุณแฟนๆที่
ธันเดอร์โดม ใช ใช่ ครับ
support พวกเราที่ทำให้บัตรโซเอาด้วยนะครับพวกเราก็มีโชว์จัดเต็มให้ทุกคนได้รอดูกันแน่นอน
ใช่ก็รอดูครับ19กรกฎาคมพวกเราทั้งสองคนเต็มที่กับทางแฟนคอนตรงนี้มากๆก็รอเจอกันครับผมที่ธันเดอร์โดมนะครับ
พี่โอ๋พี่หน่อยเรื่องหนึ่งอสมที่หัวหินสรุปเป็นเราหรือเป็นใคร
เราสอบ
เราอยู่ในพื้นที่ไม่ได้หรือว่าเราทำหลายอาชีพตอนนี้
คือมันอาจจะเหมือนมากครับ
เออ
อาจจะคล้ายๆกันเลย
อ่ะ
คือผมก็ไม่กล้าอุ้มน้องตัวเฮียตรงนั้นเหมือนกัน
มันเป็นเราหรือมันไม่ใช่เราจริงๆหรือว่าตอนนี้คนเข้าใจว่าเป็นเราแล้ว
หมายถึงตัวเฮียหรือว่าคนนั้นฮะ
หมายถึงคน
คนอุ้ม
คน
โอ้
คนอุ้มเออ
อุ้มใช่ไหมฮะไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แค่เหมือน
แค่เหมือนครับ
อันนี้ความจริงใช่ไหม
ความจริงครับ
โอเค
จริงๆรู้สึกไงบ้างเราว่าคนมองว่าเราทำหลายอาชีพมากนอกจากเป็นนักร้องนักแสดงแล้วอสมมีขับวินมอเตอร์ไซค์เป็นอสม
อสมก็เป็น
เยี่ยมลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเราจริงๆอ่ะ
อยากจะขอบคุณแล้วกันครับที่ให้ทางเลือกในวันที่ผมไม่ได้เป็นนักร้องแล้ว เผื่อว่ามีโอกาสได้ไปสานฝันแบบนั้นบ้าง
เออ
ที่แฟนคลับเอารูปที่หน้าเหมือนเรามาลงบอกว่าเนี่ยต้าห์อู๋ทำหลายอย่างมากเลยอ่ะ เราไม่อยากจะยืนยันไหมว่าเราไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้น
คือผมไม่ได้เป็นอสมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเหมือน
เออ
แต่ว่าถ้าอสรเนี่ยใช่ครับ
อสร
อาสามารักเธอฮะ
โอ้
โอเคค่ะจบค่ะ
จบ จบสวยจบสวย
โอ้โหย
สวนเลย หูแดงเลยงง
สรุปไม่ใช่เธอจริงใช่ไหม
เธอครับ
เขินเลยครับมุกยุคไหนเนี่ย